รู้หรือยังว่าตอนนี้ CDT แอบอัปเดต map ใหม่เข้ามา เรียกได้ว่าถ้าใครได้ดูในคลิปนี้บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน ทางนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เอาล่ะ เราไปดูกันดีกว่าสำหรับจุดแรกก็คือสนามบินนั่นเอง
กว่า
โห รู้สึกว่าใหญ่มากๆเลยล่ะ เอาล่ะ เราต้องเข้าไปสำรวจก่อน นี่คือเราต้องทำตามกฎก็คือเราต้องไม่เอารถเข้าไปเนาะ เอ้ย เดี๋ยวลืมไปที่นี่มัน CDT นี่หว่า เอาล่ะ เรามาใช้รถที่มันมีความคล่องตัวสูงกันดีกว่า โอ้ทำสวยเหมือนกันนะเนี่ยข้างใน สามารถขับรถเข้าไปได้ นี่มันสนามบินที่ไหนเนี่ยขับรถเข้าไปได้ด้วย รู้สึกว่ารันเวย์นี่มันใหญ่แล้วมันยาวมากๆเลย ผมว่ามันต้องมีสนามแดกแน่ๆ ดูจากตรงนี้ในอนาคตจะต้องมีสนามแข่งเครื่องบินแน่นอน เพราะเห็นมีแท่นแบบนี้ อาจจะนะอาจจะ เอาล่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่เสกเครื่องบินของเรานั่นเองไหนลองดูซิ โอเค ใช่ด้วย เอาล่ะ เราไปที่อื่นกันต่อดีกว่า ดูเหมือนว่าหลังรันเวย์จะมีอุโมงค์เนี่ยอ่ะไหนลองเข้าไปซิว่ามันจะพาไปที่ไหน เหมือนสุดปลายอุโมงค์จะเป็นอุโมงค์ที่จะเชื่อมไปภูเขาเลย ใช่หรือเปล่านะ ใช่ไหมน่าใช่แล้วแหละ ใช่แล้วใช่แล้ว หลังจากที่เราได้สำรวจสนามบินมาแล้ว เรามาสำรวจท่าเรือใหม่กันดีกว่า รู้สึกว่ามันกว้างมากเลยอ่ะ เห็นภาพตอนที่เราอ่ะกำลังหาของตามอีเวนต์ต่างๆ บอกเลยตาเหลือกแน่ๆครับ ตาเหลือกจริง เอาล่ะ ต่อไปก็เป็นสวนสนุกนั่นเอง รู้สึกว่าจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆจาก map เก่า ส่วนข้างในก็ไม่มีอะไร มีแค่ชิงช้าสวรรค์แล้วก็ซุ้มอะไรต่างๆ เอาล่ะ ไปที่อื่นกันต่อดีกว่า เอาล่ะ อันนี้ก็คือทางด่วนเนาะ ทางด่วนที่สำหรับวนในเมือง แล้วก็อันนั้นน่าจะเข้าเมืองไป แล้วก็เฮ้ย อันนี้สวย อันนี้สวย มีการขับลอดอาคารด้วย เฮ้ย อันนี้สวย ชอบ ชอบมากเลย ชอบ อันนี้ชอบมาก สวย อันนี้ขับไปจะเป็นอะไร ดูเหมือนว่าขับมาสักพักหนึ่งก็จะวนกลับมาที่เดิม ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะ เอาล่ะ เราไปสรุปกันดีกว่า หลังจากที่ทางนี้ได้ลองขับรถเล่นแถวนี้ดูสักพักใหญ่ๆแล้ว ก็มีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือสนามแข่งอันใหม่แน่นอนเลย แต่ว่าสนามแข่งเก่าๆที่เป็นพวก collab ต่างๆ ก็จะไม่มีแล้วสำหรับผมคือเป็นการแอบอัปเดตที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากๆ หรือมันมีอยู่แล้วแต่ทางนี้อาจจะไม่เห็น และทุกคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็อย่าลืมมาแชร์มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย